สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปินปินก็จะมารีวิวการทำเยลลี่รูปต่างๆนะครับ เป็นของเล่นที่ปินปินไปซื้อมานะครับ วิธีการเดี๋ยวเราลองมาแกะดูเลยว่าข้างในเป็นไงเนาะโอเค มีอะไรบ้างนะ
มีอะไรบ้างนะ
อันนี้
สี
มีเยลลี่สีต่างๆ ใช่ไหมคะ
สีอะไรคะเยลลี่
อันอันนี้สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไร
สีส้มภาษาอังกฤษว่า
orange
อ้าว
orange อันนี้สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษ
yellow
อันนี้ชมพู
สีคูภาษาอังกฤษเรียกว่า pink
อันนี้สีม่วง
ภาษาอังกฤษเรียกว่า purple
อันนี้สี
เขียวภาษาอังกฤษเรียกว่า green
อันนี้สี
ฟ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า blue
ส่วนอันนี้ก็คือ
มาแวบพิมพ์
แท่น บล็อกแม่พิมพ์ต่างๆ ใช่ไหมคะ
นะ
โอเค อันนี้เป็นรูปอะไรบ้างนะ
ลูกดาว
รูป รูปดาว รูป
รูปเท้าหมา
เท้าหมา อันนี้รูป
รูปสตรอเบอรี
สตรอเบ่อรี่ อันนี้รูป
รูป
โล
โบมัน
อันนี้รูป
รูปช้าง
อันนี้รูป
รูปดอกไม้
ดอกไม้ วิธีการก็คือจะต้องเอาผงสีขาวๆเนี่ย
รูปดาว
นะครับ ละลายในน้ำนี้ก่อน ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันอะเจ๊วาช่วยแกะเลย แล้วก็เท
อ่าเจ๊ว่า
เป็นขอเทได้ไหมอ่ะ
ปินปินเทเลยอ่าโอเค
ได้อ่ะอ่าเทกันนะคะ
เทเลยค่ะ เทเลย ตอนต่อไปก็คือเอามือลงไปคนเลย
เอาคนเร็ว
ได้ไม่มีปัญหา
ช่วยฉัน
ช่วยคนนะคะ โอเค เราจะเลือกรูปอะไรก่อน เอาดอกไม้ก่อนไหม
เอาดอก
เอาดอกไม้ วิธีการก็คือจะต้องเอาเยลลี่ตัวเนี้ย บีบใส่แท่นพิมพ์นะ
อืม
เดี๋ยวป๊าป๊าลองทำให้ดูก่อนนะ
เอาเป็น
ให้ป๊าสาธิตให้ดูก่อนลูก
อืม นะคะอ๋อเดี๋ยวขอเขย่าก่อนสีสีมันตกตะกอนนะคะ ขอเขย่านิดนึง
เป็นเขย่าสีฟ้าได้ไหม
อ่า ช่วยเขย่าหน่อยช่วยเขย่าหน่อยมันตกตะกอนนะคะ
สี
นี
เออเช็คด้ว่ยอะเช็คอะ เช็ค เช็คเช็ค
shake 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 อ่าเขย่า
เป็นเป็นรักเขย่าสี
มันจะได้ไม่ตกตะกอนใช่ไหมคะ
อี
เอาเยลลี่ที่เราเขย่าเมื่อกี้นะครับ
อ่ะเร็ว
มาเทใส่แท่นพิมพ์ได้เลย
นี่ค่ะ
เทให้เต็มๆได้เลย เราลองก่อน โอเคไหมคะ เมื่อเต็มอ่าปินนี่ป้าทำให้ดู แล้วก็ค่อยๆ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ
อุ้ยแล้วมันจะขึ้นมาเหรอ
เดี๋ยวมันจะสักพักเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวแล้วลอยขึ้นมาเอง
อุ้ย ใช่เหรอ
มาแล้
ว้าวกลายเป็นนี่ปลาโลมาเลย
ว เป็นปลาโลมาไปเลยจากดอกไม้เป็นปลาโลมาเลยนะ
สรุปว่าตรงนี้เป็นปลาโลมาหรือดอกไม้ พิเศษดอกไม้กลายเป็นปลาโลมาได้ด้วย
ต่อไปเอาปินอยากได้รูปอะไร ปินปินอยากได้
รูปดาว
เอารูปดาวดาวสีอะไรเอาสีอะไร
หนู
ได้
ดาวมันเป็นสีเหลือง
สีเหลืองนี่ไงสีเหลืองนี่ไง โอเค อ่ะคราวนี้ปินลองใส่เองนะ
เอาให้ปินเทเองเลยนะ
ดาวต้องใส่ไปรอบ
ใช
ใช่ใส่เลยค่ะ
เล่ย
ใส่ให้เต็มๆเราไม่ต้องเขย่านะ บีบเลย ให้เต็มพอดีนะ
อ่า
เสร็จแล้วปิดฝาแล้วเราค่อยวางอ่ะ
อ่ามินเมืองเป็นคนวางเลยใช่ไหมคะอ่ะค่อยๆนะ โอเค
วางลงไปจุ่มลงไปอย่าเขย่านะ จุ่มลงไปลูก
จุ่มลงไปเลย
แล้วเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมาเอง
กดไว้ กดไว้ มันมีฟองอากาศ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กมาถ้าจะไม่สวย
ไม่สวยอ่ะ
ป๊าลองต้องเทให้ล้นๆเลย เผื่อมันหกตัวลงมาด้วย
โอ้มีทำหลายชิ้นอ่ะ
อุ้ยสวย
อ่ะอันนี้ของบิน
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ค่อย
วางเฉยๆจุ่มลงไปธรรมดาลูก
ๆปิดกดไว้
ร้อนมันขึ้นมาเองนะ
มันเหมือนหดตัวเนาะ
อุ้ยกลายเป็นปลาฉลามไปแล้ว จากโลมากลายเป็นปลาฉลามไปแล้ว หรือปลาซ็อกเกอร์เนี่ย
หยุยหยุยไม่ work เท่าไหร่อ่ะ อ่ะ โอเค อะไรเนี่ย ปินรูปอะไร
ลองวางไว้ข้างนอก
ปิน เรามาเปลี่ยนแผนดีกว่า เราเล่นแบบนี้ดีกว่าปินเดี๋ยวป๊าทำเส้นๆให้นะ
อ๋อ
ป๊าทำเส้นๆให้
นี่มันรูปอะไร
วิน
เป็นไรเส้นหมี่เหรอ
ระวังไม่ลอยนะ
เส้นหมี
อืมยังไม่ลอย
สวยไหมสวยไหม
เส้นหมี่
เส้นหมี่สีส้ม
เอาเป็นบีบมั้งเร็ว
ปิน
ตัวปลา
มันแล้วแล้วมันก็รวมกันมันไม่เป็นแยกนะ
อย่าให้อย่าให้ อย่าให้โอ้ย
รู้มันเป็นกลม
ดูเอวาดิทำเป็นจุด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 ด้วย
เหมือนไข่ปลาแล้วไข่ไข่กบอึ่งอ่างเปล่า
บีบแรงๆเลยแรงๆอ่าดูปินดูปินทำผสมสี
ๆสีแดงก็
สูงสูงที่อย่าแช่ในน้ำเลยลูกบามือบามือ
อยู่ อย่าอย่าแช่น้ำแช่น้ำแล้วมันจะติด อ่า เริ่มสวยแล้วไหมสีแดงมั่งละ
สรุปว่ามีอันเนี้ยสวยอันเดียว เหมือนปลาโลมามากที่สุด
อันนี้ตั้ง
อุ้ย
ตั้งใจทำดอกไม้
ปินปิน
อืม
กลายมาเป็นอันนี้
คน
อ่ะลองบีบนะ
โอ๊ย
ระวังกระเด็นระวังกระเด็นนะ
แม่เป็นขอหน่อย
บีบในน้ำบีบให้แตกเลย
เหมือนหมี่จริงๆนะ
อุ้ย อันนี้ก็ทานไม่ได้นะ น้องๆ อย่าทานนะคะ
โอเค อ่ะนั้นคลิปนี้ยังไงคะ
ไลค์กดติดตามกดแชร์ใครกดไลค์ให้ช่องปิน ปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอตัวไปเล่นอะไรก่อนแล้วกันนะคะเนี่ย มีตัวเลขหรือเปล่า เดี๋ยวบอกหลังไมค์อะตัวเลขเนี่ย